สวัสดีครับต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับ สำหรับคลิปนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องครับมาเที่ยวเด้อครับพี่น้อง มาสกายวอล์คเชียงคานครับสำหรับพี่น้องที่มาเที่ยวจังหวัดเลยก็แวะมาได้เลยครับ เอาพามาเบิ่งคนหลายหลายครับรถเต็มเลย รถเต็มเลย ของฝาก หมวก ครับพี่น้องหลายๆอย่าง มากับครอบครัวคือเก่าแล้วครับพากันมาจากอัน ภูเรือครับลงจากภูเรือแล้วก็มาต่อสกายวอล์ค เราต้องไปซื้อตั๋วก่อนแล้วก็ ซื้อรองเท้าบ่เขาว่าเดี๋ยว เห็นนั่น เจ้าหน้าที่เพิ่นมาอันนี้แล้วเนาะของหั้นเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งครับว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะอิหยังแม่ อิหยัง กระโปรง อิหยังเอาหมวกบ่ อยากได้หมวกบ่ ไอ้ก้อนไอ้ก้อน เอา แม่อยากได้หมวก อยากได้ก็มาเอาได้หรอมะ
แบบนี้
ในอันไหน ถามก็ดูใบเท่าไหร่นี่ ราคาเท่าไหร่ใบเท่าไหร่ครับหมวก
ว่า
350ว่าเอานะแม่ <laughs> แม่ว่าเอาครับ
เอาไหมคะ
ไม่เอาครับ
ลดให้140ข้างบนแดดร้อนนะคะ
ร้อน หมวกสวยๆครับ
ดูได้จ้า แก๊ปไปละ100จ้า
ฝั่งนี้ใบเท่าไหร่ครับ
อันนี้150จ้า
150
เอาไหม
แม่
ข้างบนร้อนเด้อจ้า
แต่ว่าที่ว่างอยู่
ลดได้ปะครับ
ลดได้104จ้ะ
140
ลองใส่ได้นะ
ให้ก่อนซื้อให้แม่นะ หาซื้อให้ซื้อให้
ข้างบนฮอนเลยค่ะ
แม่แกเลือกเอง
อ๋อให้แกเลือกเอง
แก๊ปไปละ 100 จ้า
<laughs> เป็นชอบสีนั่นเอา
แก๊ปไปละ100จ้า
แบบนี้
ไหนลองใส่ดูสิคะ
ตุ๊กตาหน่อย
มีหันดอกไม้ออกมาค่ะ หมวกเด็กก็มีนะคะด้านหน้า
ว้าว แม่
ลองเดียวนะ
ไปอ้ายจ่ายเงิน
ไหนก็ได้ค่ะเพราะว่า
พากันมาซื้อหมวกก่อนครับก่อนขึ้นเนาะ ให้หมวกคนละอัน
โอ้สวย
ใครเขาใส่ยังไงหมวก
ไหนกระดิกได้ไหมอ่ะ
<laughs>
ไหน
กะหลีกไล่
มันกระดิกยังไงมันกระดิกยังไง
หุ่น <laughs> กะหลีกไล่
กระดิกได้กระดิกได้
หุ่นแม่ได้แล้ว
แล้วคุณแม่เนี่ยโอ้คุณแม่เนี่ยว่า
<laughs> คนละใบคนละใบเลย โอ้เอาจับนั่นร้านนะเขาจะเรียนเขาแล้ว
แต่มัน
ค่ามาซื้อตั๋วเขาครับค่าบริการ60
แม่ฟรี
บาท ผู้สูงอายุ70ขึ้นไป
ฟรีป่ะ
ค่าชม40 บาท
คุณจำได้60
นี่ไงพี่กัน เด็กต่ำกว่า12อันนากับแม่ค่าชม40แต่ว่าของเรานั่น60 บาท
สวยมันก็ดี
พระเณรแม่ชีผู้พิการขึ้นฟรี ไปคนมีข้างหน้า ซื้อตั๋วกันครับ จุดขายตั๋ว
อะไร
ซื้อตั๋วเสร็จแล้วครับก็ได้ มารับรองเท้าฟรีนำ คนได้กันสักคนเลย โน่นตั้งขึ้นรถนั่งอยู่ตอนไหนไปเบิ่งครับ นี่ของฝากนำสองข้างทาง ของเยอะครับพี่น้องฮะ
หน่อไม้เหรอ
ของฝากเยอะแยะเลย
บ่ได้ต่อยหูด่างเซ้ย
ไม่คงเกิด
ไง อ๋อนี่รถสองแถวกำลังลงมา
น้ำมันเย็นนะคะไอติมหลอดจ้า
ตรงไหนขึ้นตรงไหน นี่ป่ะทางขึ้
นั่นจะขึ้นแล้ว
นรถ ตรงนี้เหรอแล้วเขาจะเลี้ยวมาอยู่ใช่ป่ะหรือยังไง อ๋อโน่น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  นี่ครับยางมาขึ้นรถตั้งที่เขาจอดรอกันเป็นแถวอยู่เลย ด้านบนไม่มีร้านค้าซื้อน้ำไปด้วย
นั่นเอาไหม
แดง
ไปซื้อ
ขอแดงถือกระเป๋าเดี๋ยววิ่งไปเอาที่รถน้ำก็เยอะก็เยอะที่รถเราอ่ะ
อ๋อ
ไปเอาน้ำ บนไม่มีน้ำ ส่งปลาก็อยากกินหลายแล้ววะ
ดูให้พ่อ
เอานั่งรถขึ้นมาแล้วครับบ่โดนนะครับนั่งขึ้นมาแป๊บเดียว ถึงด้านบนแล้ว
มาได้ก่อนได้ก่อน
เอาไปคุณไปตั้งในกันครับ
โอ้เด็ก
ไปครับพี่น้องครับ วันหยุดคนหลายครับวันหยุดรถจอดเต็มเลย ทางเข้ามีเจ้าหน้าที่คอยบริการครับ เอามาเบิ่งนำกันครับพี่น้องต้นก็บ่เคยมาเนาะจุดนี้ มาเที่ยวด้วยกันครับ ของคุณแม่ได้หมวกฟุ้งฟิ้งล่ะ <laughs> ได้หมวกคนละใบครับเพราะว่าเพิ่นว่าข้างบนมันร้อนเนาะแดดหลาย
ไปเลยจ้ะ
ครับไผอิหยังบุ
ถึงสกายวอล์คเชียงคาน
ต้นหมากเหม่ง
ถึงแล้ว
อ๋อตรงนี้เป็น ฮอดแล้วก๋อสกายวอล์คอ๋อ จุดเช็คอินถ่ายรูปครับ
พอหมด
ถึงด้านนี้ เขาตั้งเลยตั้งที่บ่อ๋อ ต้องมาเปลี่ยนรองเท้าก่อนเนาะที่เราได้รองเท้ามา นี่ครับเขาเจ้าก็พากันนั่งเปลี่ยนอยู่ทางพี้ โอ้แดดร้อน แดดจ้าเลย ว้าววิวสวยเนาะ
ไปดู
โอ้
มีแม่น้ำ
แม่น้ำโขง เปลี่ยนรองเท้าก่อนดีกว่า <laughs> จ๋า ถุงเท้าที่เขาให้มาก็เอามาใส่ทับ
สวัสดีครับ
ใส่ทับเข้าไปตอนแรกนึกว่าแต่ถอดรองเท้าออกแล้วก็ใส่
เออนั่นแหละนั่นแหละถูกแล้วอย่างนั้นแหละ นั่นแหละอย่างนั้นแหละใส่สวมเลยเอออย่างนั้นแหละสวม
ก็สวมทับ อายุก่อนรองเท้าไปว่างไว้ใส่ละ
เอานี้มาเอานี้ของไหน
ไงที่ เดี๋ยวลุงจะไปขอเขาใหม่
เอาไก่ใส่เก็บครับเอ๊ะใส่
ได้อยู่
จ้ากลับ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 
เออ
อันดามันบ่ลุก สวมทับเลยค่ะพี่น้องเพื่อที่บ่ให้ กระจกมันเป็นห้อย อันดาไม่ปีนนะคะ เรียบร้อย
ได้เวลาแล้ว ไปไหมมาจับเอาลูกมาสกายวอล์คเชียงคานเป็นจุดท้าย เอาน้ำอาหารไว้ก่อน หนูเอาไปไว้ก่อน อ๋อน้ำอาหารห้ามเข้า
เดี๋ยวฝากไปด้วยนะ เออ
นี่ ตรงนี้เป็น ตะเกียงตะเกียงเหล็กครับเขื่อนสัมพันธ์มีช่องอยู่นะครับ ระวังของมีค่าร่วงนะครับ อ๋อแดดข้างนอก ถ้ามาหอดตอนเที่ยงนะครับเนาะมันก็สิร้อนแหน่จักหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็น กระจกใสแล้ว รู้สึกจะเสียวขานิดหน่อย <laughs> มันเป็นยวบๆนะครับ
แมวอยู่บนคานอย่างเดียวเลยอ่ะ กลัว
ตามคานครับ
ไปดิ เออจับต้องจับมาจับก็เลย ไปเลยไปเลยว่าเสียว นี่ครับไปครับ ครับน้ำโขงพูดดิ อุ้ยอะไรเก่งเลย
จุดนี้ก็วิวงามอยู่ครับ ถ้ามาช่วงแลงตะเว็นไปสิตกดินช่วงนั้นพอดีนะครับเนาะ ตะวันลับขอบฟ้านะครับแต่ว่าเข้ามาช่วงเที่ยง
ไป
ไปหอดปุ่นกันเลย เอาถ้าย่างช่วงอัน นี้มันจะเป็นหยวบหยวบนิดๆนะครับเพราะความรู้สึกเขาเนาะ เนี่ย แต่มันสูงแฮง ก็คืออันยางบ่แนม <laughs> เสียวๆแหน่นิดหน่อยครับ อ๋อตรงนี้ เป็นจุดเช็คอินอีกตรงนึงครับก็จะกมักมาถ่ายรูปกันตรงนี้เนาะ
หนึ่งสอง
ไปฟรีบ้างเหรอ
ไม่เอา
มาจะถ่ายให้มั้งไง ถ่ายให้มั้งเอาไหม
พี่กรณ์แม่ไปไหนนี่พี่กรณ์ ฮะ ไม่เรียกแม่มาถ่ายรูปกันนี่
ไหน
โน่แม่อยู่โน่ เวลาเดินรู้สึกยวบยวบไหมพี่กรณ์
แม่น
ใช่ไหม
ยุบยุบยุบลงเลยอ่ะ
นี่ครับกลายเป็นวิวด้านหลังนะครับ สวยๆ
หยบหยบ
รู้สึกยวบยวบ อ๋อ ไม่กล้ายังไร
โอ้โห ที่เหลือกูท่านมองว่าอย่างไปได้ปะ
ยังแบบ
พอเรามองข้างล่าง
มันรู้สึกหยวบหยวบมันมาเวลาข้างงาน
มันสั่น
กระจายไปคนละแผ่นในกระจุกอยู่แผ่นเดียวเสียว
อ้วน ยืนนี่อยู่ข้างหลัง
ถ่ายอีกไหมก็มาถ่ายก็ไปเลย เอารูปมัน
ถาเพิ่นก็ งาม <coughs> งามดีครับแต่ว่าแดดร้อนน้อยนึง
ประกาศเมียหายเมียหาย
พุ่นต้องช่วงอันพุ่นว่างเลย เดี๋ยวกะสิพากันเก็บบรรยากาศเก็บภาพครับพี่น้องครับ
นะครับพี่
ภาพ
มองมาข้างล่างแล้วก็เดินเรา ฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวบ่เตอ
แม่น อาจจะฟังลาว
นี่อย่ามาวางนี่สิ
ฝั่งนู้นคือฝั่งลาวนะ
ฟังลาวก็เจ้าก็เฮ็ดอันสวนด้วยกันเนาะฟังบนเนาะ
พ่อกับมาหากินด้วยกัน
แล้วก็อาชีพคล้ายๆกันครับสองริมฝั่งโขง
มีอย่างอะไร
พี่แบมถ่ายด้วย
เดี๋ยวถ่ายให้มาตัวเล็กน้อยใส่เดี๋ยวกับพี่ไป น้ำเด็ก
ไปยังไปยัง
ไป ฮ้อนแล้วครับ <laughs> แดดแห้งครับเดี๋ยวพากันย่างออกกันด้วยครับ
โอ้ปายาโรคประจำตัว
เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะครับเนาะสกายวอล์คเชียงคาน
เสียง
พี่น้องก็มาเที่ยวได้เด้อครับสำหรับพี่น้องมาเที่ยวจังหวัดเลยถ้าไปภูเรือก่อนเนาะแล้วก็สิมาเชียงคานต่อก็มาแวะสกายวอล์คได้ครับ เป็นทางผ่านครับ เที่ยวสกายวอล์คเสร็จก็ค่อยไปภูเรือนะครับก็ค่อยไปเชียงคาน
ฝากให้ดีเด้อ
พูดหน่อยก่อนแล้วลืมมันน้ำแล้วเราสิไปเอาบ่นะเอาไปเอาอยู่ ภูพระใหญ่ คนสมาชิกเข้ากัน เข้าโฮมกันเป็นที่เรียบร้อยครับ
ก็เลยฟ้าวมุ่งหน้าออกมาก่อนมันเป็นแบบ
ยังเนี่ยก็ยิ้มหัวเตะหัวเต้น
ต้องมาสัมภาษณ์เพิ่นอยู่นี่
มาสัมภาษณ์เพิ่นเป็นจังไดคือหัวเตะหัวเต้นอยู่
มาเพิ่นเป็น
สัมภาษณ์ว่าเพิ่นมันว่าอันย้านคือจังมันสิหลุด
อ๋อไอ้แอนว่าย้าน
เออ
เป็นยังไง
เฝ้ายางมาก่อนหมู่
มันเป็นหยับเนิบเนิบแม่นบ่แล้วเฮาหยัง
เออมันเป็นรู้สึกคือจั่งมันสิเหี่ยอยู่ตลอดเวลาก็เลย
เวลาเฮายืนพื้นปึ๊บมันสิแบบว่า
อืม
ยวบแม่นบ่แม่น
นั่นล่ะ
คือกันเลย
อยู่บ่ได้ก็เลย
แล้วพ่อรู้สึกไงบ้าง
ต้องฟ้าวออกมาก่อนหมู่
ไม่ต่างกัน
เหมือนพื้นมันยวบ
เสียว
เวลาเฮาย่าง
เล่นก็บ่หันเลยแล้ว
บ่
แต่ว่าแม่ผมซื่อๆอยู่เด้อ
ไล่เสียกมาเลยติ
เออขนาดแม่ยังเหลียวเบิ่งข้างเทิงเลย
ยาโรคประจำตัวที
เดินทางกลับลงไปด้านล่างแล้วครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับก็เคยมาย่างสกายวอล์คเชียงคาน
ยืนอยู่ขอบขอบมันยืนอยู่ขอบขอบตีกระจก จ้ะ แต่จักรูปหนึ่ง แต่ดีแม่แม่แม่ก็ไปอ่อนรอ
อากาศลงมาฮอดลานจอดรถตอนเรามาตอนแรกๆแล้วเนาะ มีคนก็หลายครับพี่น้องวันหยุด เอาเดี๋ยวต้นกับครอบครัวก็สิไปเชียงคานต่อนะครับ อีกประมาณบ่ไกลครับก็ฮอดแล้ว สำหรับคลิปนี้พาพี่น้องมา ขึ้นสกายวอล์กนะครับเนาะมาดูสกายวอล์คเชียงคาน อยู่จังหวัดเลยครับพี่น้อง ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมคลิปอยู่มีสุขภาพแข็งแรงครับร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปครับ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ